เอาถ่ายลงช่องยูทูบมั่ง นี่อย่าว่าเลยคนนะ คนพ่อแม่ก็รักมากนะ อย่าว่าแต่คนนะ แหละชีวิตนี่แมวมันยังรักลูกไง คนนี้ได้ลูกสามคน นี่ครับ ตัวนี้ติดแม่นะ
ติดแม่
เนี่ย ลงในช่องเฟซบุ๊กบ้าง ในยูทูบบ้าง ไงคือการเรียนรู้คือไงทุกคนงั้นนะ เอา นูแม่มันครับ มันจะประมาณนี้ครับ ถึงตัวนี้เป็นขนเย่ ผมไม่รู้ว่าเย่กี่ที ผมไม่รู้เลยนะ แต่ว่าไอ้เรื่องมันเนี่ย มันยังเชื้อสายนี่ ไอ้ตัวนี้คือติดแม่นี่ เอาติดพ่อเนี่ยพี่นะ ตัวนี้ติดพ่อ ตัวผู้เมีย
ไม่รู้ ไม่ได้
ถึงกับตัวนี้ติดแม่มัน ถึงทุกคนรู้ไหม งงกันนะว่าทำไมแมวตัวนี้ถึงเดินมาแค่ คือมันเหลือ มันจะเดินมาแลลูกมันตลอดนะ ไม่ 24 ชั่วโมงอะ มันเดินมาแลทุกวัน มันจะเดินมาแลลูก อยู่รอดจริงแมวตัวนี้ น่าเอ็นดูนะ แต่มันก็รักลูกมันมากกันเนาะ
มันไปลูกตั้งถึง ถ้ามันกราบลูกถึง
เนี่ย ตัวนี้มันคาบเหรอ
มาอยู่นู่นแม่มัน
เอาลูกมึง อีแม่ง
อย่างนี้มัน นี่มันเดินมาแลลูกมันจริงไหม รู้ดิว่าจริง
จริงอะ
เออ มันดูแม่ลูก
เดี๋ยวมันคาบ มันคาบ เดี๋ยวมันคาบ มึงระวัง ระวัง มันคาบเดี๋ยว โอ้ย ใช่ ใช่ มันใช่ มันคาบ มันได้เดี๋ยว
แล้วก็ทุกคนมาแลนะครับ วิธีการของ ถามว่ามันไม่ได้มีบาหลดหนังไปไหนมาไหนนะ แต่มันใช้ปากของมันเป็นคนคาบไปเลย ทุกคนเลยรอชมนะ
มันคาบ คาบ
รอชมเลยทุกคน เอา one two three นั่นแม่ง มึงคาบดีเลย ให้คนในเฟซยูทูบเลยมั้ง คาบดี ลงยูทูบอันนี้ เหี้ย ไม่คาบ
มันเลย ยันคาบไปตัวนี้
คาบเนี่ยนะครับ ทุกคนแลนะ การวิธีรักลูกไม่รักลูกมันก็ดูแลอย่างดีนะ อะไรปุ๊บ ไปลงยูทูบเดี๋ยว มึงจะ
เพราะว่าอะไร
นั่น
เป้าไว้ตัวเดียว
ตัวเดียวถึงลูกมันยังสามตัว มันบ้าไหมไม่รู้
มึงคาบละเดี๋ยว
เออ เอานั่นแหละ
มึงทำไมไม่ลงกันนะ
ในยูทูบนี่ตั้งให้คนแลชั่วโมงรับชมมากๆ ขึ้นนะ นี่ลง 3 นาที นี่ทุกคนแลถึงกับซึ้งเลย ผมแหลงมาบ้าง ผมก็พูดไปบ้าง ตัวนี้ติดแม่ ถึงไอ้นี่ดำนี่มันแบบเบื่อ ถึงว่ามัน อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ทุกคนรออย่างมันรักแม่มันมา แม่รักลูกมากไง ทุกคนดูเอาเองนะ
อันนี้สัตว์นะ
นี่คือสัตว์ ทุกคนลองคิดเลย วิเคราะห์ดีๆ นะทุกคนนะ คลิปนี้มีความรู้สำหรับทุกคน ทุกคนแลนะ ทุกคนดู ทุกคนแลนะ อ่ะ คลิปนี้หน่อย <laughs> ทุกคนแล เดี๋ยว คือทุกคนแล มีของการ อย่าว่าแต่คนนะ ชีวิตคนเรามันคือชีวิตสัตว์มันยังรักมากนะผมว่า
ยังตัวเลย
ยังตัวหนึ่งเลย ยังตัวหนึ่งเลยครับ อันนี้พ่อไอ้เล่นแล้วออกคลิปมึง อันนี้พ่อมันครับ ไหนแม่งมึงพูดได้ไหมว่ารักลูกอะไรแบบนี้ มึงพูดได้ไหม มึงเดินมาแลวันหนึ่งกี่รอบได้แม่ง ถามก่อน อันอยู่รถนะ เดี๋ยวมึงได้ออกยูทูบนะ เดี๋ยวกู
มึงตั้งไง มึงดูแม่ มึงดูแม่
อ่ะ ดม ดม คลิปนี้แหละยูทูบ เดี๋ยวคนแลเป็นแสนนะ ไอ้คนได้หัวเราะนะ
แม่
เห็นดูไหม ไอ้เรานั่งแลนี่ก็ เอา 3 นาทีแล้ว นี่แม่งมึงเอากี่ดอกได้อะ มึงได้ มันได้ลูก มึงเอากี่ทีได้ ไข่มึงอาจจะเท่าเด็กเล็กนะ แต่ว่ามีค่านะ ไข่มึง มาเลยนะครับ นี่ความเป็นห่วงของแม่กับลูก นี่ทุกคนดูอะ ดูแล้วคิดนะครับทุกคน คลิปนี้มีค่าสำหรับทุกคนนะที่เข้าชม โอเค มาครับ ปึ๊บ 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 ทุกคนแล ทุกคน เนี่ย ความรักของสัตว์นะครับ ทุกคนดูให้ดี ทุกคนนะ ยังลูกสามคน เป็นห่วงลูกแบบเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลย ห่วงมากๆ นะ โอ้ย ผมแลแล้วซึ้งบ้างทุกคนนะ ที่ว่านะ อย่าไปดูดนมมัน ดูดนมมัน โอเคนะ คลิปนี้มีค่ามาก อันนี้พ่อมัน ตั้ง คนแลด้วยเนี่ย เอาทุกคน นี่ผมตั้งใจถ่ายให้ทุกคนดูเลยนะ เดี๋ยวจะพาลงช่องยูทูบเพื่อทุกคนชมกันเป็นแสนวิว <laughs> โอเค บ๊ายบายก่อนเลย เอาถ่ายมึงเนี่ย บ๊ายบาย <laughs> โอเค